สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เพื่อนๆ FC ทางช่องเฟซบุ๊กนะครับ มื้อนี้ก็มาเตรียมเกี่ยวกับเตรียมบ่อเลี้ยงปลานะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดกระชังอนุบาลลูกปลานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปเตรียมซื้อปูนขาวนะครับ ปูนขาวยี่ห้อนี้ก็ประมาณ 250 บาทนะครับ เอามาก็มาหว่านให้ทั่วๆ สานะครับ อันนี้สาประมาณ 1 ไร่นะครับ ก็หว่านปูนขาวประมาณ 5 ถึง 6 กิโลนะครับ เพื่อปรับสภาพดิน ปรับน้ำ ปรับค่า pH ให้เหมาะสมกับการเลี้ยงปลา เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของปลานะครับ หว่านให้ทั่วๆ สานะครับ ปลาก็จะแข็งแรงนะครับ ใหญ่ไว แล้วก็บ่ตายนะครับ ช่วงที่เดี๋ยวฝนมาเนี่ยก็ปลาก็สิปรับสภาพบ่ทัน น็อกน้ำอิหยังไปจั่งซั้นล่ะครับ ปีที่ผ่านมาก็ปลามันตายหลาย ปีนี้ก็เลยวางแผนเตรียมน้ำเตรียมบ่อให้มันได้นะครับ เพื่อลดการสูญเสีย ปีที่แล้วก็ตายเป็นแปดเก้ากระสอบนะครับ ที่เก็บใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ ตายหลายอีหลีครับ ปีนี้ก็เลยวางแผน หลังจากเฮาจับปลามาแล้วนะครับ ก็เลยวางแผนปรับสภาพบ่อสภาพน้ำก่อน แล้วมาเฮ็ดกระชังอนุบาลลูกปลานะครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ หลังจากปรับน้ำปรับสภาพบ่อแล้วนะครับ ก็มาเตรียมไม้นะครับ เตรียมไม้ไผ่เพื่อเฮ็ดกระชังนะครับ ไม้ไผ่มื้อนี้ก็เป็นไม้บงนะครับ ไม้บงที่มันฮูน้อยนะครับ แล้วก็แข็งแรง มีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง อาจสิได้อยู่หลายปีนะครับ เพราะว่าไม้มันแข็งแล้วก็มีฮูน้อยนะครับ แล้วก็เตรียมไม้สำหรับเฮ็ดนะครับ วัดขนาดความลึกของน้ำ แล้วก็เผื่อไว้หลายๆ นะครับ อันนี้บ่อของผมนี่ก็ประมาณ ความลึกน้ำอยู่ประมาณจักเพียงคอนะครับ ประมาณเมตร 50 ผมก็เลยตัดไม้เผื่อไว้ประมาณ 3 เมตรนะครับ เพื่อยามน้ำฝนลงมาก็ให้มันสามารถยับกระชังได้นะครับ เตรียมให้มันพอนะครับ เกี่ยวกับเฮาสิเฮ็ด จักกระชัง กระชังของผมก็ขนาด 2 คูณ 3 กับ 3 คูณ 3 นะครับ แล้วก็เตรียมไม้ว่าเฮาสิใช้หลักจักหลัก แล้วก็มัดข้างเพื่อความแข็งแรงนะครับ เอาให้คำนวณให้มันครบ ให้มันพอเลย แล้วก็เฮาก็จั่งสิลงไปปัก แล้วก็มัดเตรียมกระชังนะครับ เตรียมไม้ให้พอ ไม้ให้มันแข็งแรงนะครับ จากการเตรียมไม้ให้ครบพอแล้ว เฮาก็ต้องมาเหลาปลายนะครับ แหลมให้มันเสียบลงดิน ลงน้ำ ลงโคลนให้มันลึกๆ นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ มันจั่งสิคงทนถาวรนะครับ ไม้ตัวนี้คิดว่าก็สิได้อยู่หลายปีเติบอยู่เด้ครับ เพราะว่ามันแข็งแรงนะครับ เฮาเตรียมไม้เตรียมหยังอุปกรณ์ต่างๆ ให้มันครบนะครับ จากนั้นก็แหลมครับ แหลมปลาย แหลมปลาย แหลมปลายให้มันสามารถเสียบลงดินโคลน ลงน้ำนะครับ ให้มันลึกๆ ครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ หลังจากเฮาแหลมแล้วก็ เฮาก็ไปปักวัดระยะกระชัง ความกว้างความยาวเท่าใด มัดให้มันแข็งแรงครับ ลงน้ำ จักกระชังเฮาก็เฮ็ดตามจำนวนที่เฮาซื้อมานะครับ ซื้อจักกระชังมาก็มาเฮ็ดตามขนาดแล้วครับ มัดกระชังให้แข็งแรงนะครับ มัด อันสำหรับไอ้นี่ก็หกกระชังนะครับ ไอ้ที่เฮาเตรียมไว้นะครับ มัดเรียบร้อยนะครับ มัดยกระดับนะครับ เห็นปลายเสาบ่ครับ ปลายเสาก็เผื่อไว้ เพื่อเฮาให้น้ำลงมาให้มันสามารถดึงกระชังได้นะครับ อันนี้ก็บัดนี้ก็เตรียมอาหารครับ เตรียมเพาะพันธุ์แหนแดงครับ แหนแดงของกรมวิชาการเกษตรนะครับ มันมีโปรตีนสูงนะครับ 25 ถึง 30% นะครับ ชื่อมันก็ อะโซล่าไมโครฟิลล่านะครับ ของกรมวิชาการเกษตรนะครับ เอามาเพาะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารของปลานะครับ ปลาผมสิลงเป็นปลากินพืชนะครับ ซุมปลาที่ตัวใหญ่ๆ นะครับ ปีนี้นะครับ ครับผม เสร็จสิ้นการเตรียมครับ